รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ถอดไส้ได้ อ่ะอย่างที่เห็นเลยอันนี้คือสุกแน่นอนนะครับรุ่นขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างในการเผาไอ้ถังไร้ควันเนี่ยในครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมสมมุติให้ดูนะมันจะอยู่ท่านี้นะครับถังเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราจุดไฟปุ๊บเชื้อเพลิงก็จะขึ้นมาในนี้นะครับปล่องก็จะดูดไฟขึ้นมาเองอัตโนมัติเดี๋ยวมาดูนะ แล้วก็ผมทำตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับไปหาข้อมูลมาก็คือไฟขึ้นมาด้านบนนะครับรูตรงนี้ก็จะมีอากาศเข้าไปพร้อมกับไฟอากาศก็จะส่งไฟลอยขึ้นให้สูงขึ้นไปแรงดูดก็จะมีมากขึ้น วันนี้เรามาเผาถ่านแบบไร้ควันกันนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยข้างหน้าของเราก็คือถังเผาถ่านแบบไร้ควันขนาดสองร้อยลิตรนะครับอันนี้ผมซื้อในแอปส้มมาในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับปกติแล้วเนี่ยผมเผาเตาดินนะครับเหมือนคลิปก่อนนะที่เป็นเตาปั้นแบบบ้านๆธรรมดาเลยนะครับแต่ทีนี้ด้วยฤดูกาลที่มันเปลี่ยนไปนะครับควันมันก็ลอยรบกวนมาครับเดี๋ยวดูข้างในนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนครับการเผาถ่านใช้เองแล้วก็ไม่มีควันรบกวนชาวบ้านด้วยนะอันนี้ก็คือล็อกนะครับล็อกขอบถังใครที่จะซื้อนะครับแนะนำให้ดูรีวิวเยอะๆนะบางทีได้ของไม่ตรงปกนะครับแต่อันนี้ผมสำรวจมาแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมาดูเจ้าตัวนี้นะครับก็คือท่อสำหรับให้ความร้อนในถังนะแล้วก็ช่องสำหรับคายแก๊สนะครับพอเวลาไม้มันคายแก๊สออกมาแก๊สก็จะลงรูนี้นะครับมาออกด้านล่างนี่มีช่องเห็นไหมครับแล้วมันก็จะติดไฟแล้วก็ย้อนเข้ามาในปล่องนี้เหมือนเดิมเพื่อให้ความร้อนนะครับก็เหล็กถือว่าหนาดีนะครับอ่ากล้องมาดูก้นถังนะครับอ่าก้นถังก็จะมีรูแบบนี้นะครับสำหรับปล่องไฟเสียบเข้าไปได้นี่แบบนี้นะอันนี้ก็มีเชื่อมฐานอย่างดีเลยนะครับเผื่อใครจะไปหาซื้อก็ไปดูในในออนไลน์ในแอปส้มแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับดูให้ดีนะครับดูรีวิวให้ดีบางทีมันไม่ตรงปกให้ทุกคนเห็นนะครับอันนี้ก็คือถาดเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะเดี๋ยวคนมาดูคลิปผมแล้วไปหาซื้อว่าทำไมมันไม่มีแถมให้ มันไม่มีนะครับไม่มีใครแถมมาอันนี้ผมทำเองนะระบบเชื้อเพลิงของเราก็คือนี่น้ำมันเก่าหรือน้ำมันขี้โร้นั่นเองแล้วก็มีผ้าคีริ้วเก่าๆนะครับก็จะใส่ไปในถาดเชื้อเพลิงนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็นี่เดี๋ยวผมสมมุติให้ดูนะมันจะอยู่ท่านี้นะครับถังนี่ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราจุดไฟปุ๊บเชื้อเพลิงก็จะขึ้นมาในนี้นะครับปล่องก็จะดูดไฟขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับไม่ต้องมีพัดลมไม่ต้องมีอะไรเป่าทั้งสิ้นครับเป็นแบบระบบที่เรียกว่าง่ายมากๆแล้วก็ตูดถังของเราไม่โดนไฟเผานะครับเพราะฉะนั้นเหล็กมันก็จะไม่กร่อนนะครับไม้ก็ผมตัดประมาณแค่นี้ประมาณหนึ่งคืบเพื่อให้มันคายแก๊สได้ง่าย ส่วนท่อนใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราใช้เครื่องตัดเอาตอนนี้ก็ตัดไม้เล็กก็ใช้แค่เลื่อยไฟฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับตอนที่เราเผากันจริงๆว่ามันจะไร้ควันแล้วถ่านมันจะสวยหรือเปล่ามาเจอกันในยามเช้าๆนะครับเมื่อวานสรุปไม่ได้เผาเพราะว่าฝนตกพรำๆนะครับก็เรียงไม้เสร็จเรียบร้อยนะผมเรียงไม้แบบนี้นะครับก็ใส่ๆไปเลยก็เทคนิคการเรียงไม้แต่ละคนก็ยังมีไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะเรียงแบบสวยๆนะครับบางคนก็อาจจะเรียงมั่วๆใส่ไปเลยแบบผมอย่างนี้นะครับก็เบ็ดเสร็จสรุปออกมาก็คือถ้าเป็นถ่านเหมือนกันก็เป็นอันใช้ได้นะครับเทคนิคใครเทคนิคมันแล้วก็การปิดฝาถังของเราเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษลังเก่าๆแบบนี้นะครับเป็นซีลกันเรียกว่ากันแก๊สออกด้านข้างนะครับข้างถังนะครับเราก็ใช้สังกะสีเก่านะครับเป็นฉนวนเพื่อไม่ให้ลมเนี่ยมาปะทะถังโดยตรงนะครับผมก็วางเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระดาษลังชุบน้ำนะครับเป็นซีลเรียกว่ากันแก๊สจริงๆฝาถังเนี่ยมันมีซีลมาอยู่แล้วนะมันเป็นยางนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้นานวันไปเนี่ยยางโดนความร้อนมันก็จะเสื่อมสภาพไปนะครับก็จะใช้แบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับใช้กระดาษลังนะครับจุ่มน้ำแล้วก็เอามาหุ้มที่ขอบเราปิดฝาถังกันเลย มีเหล็กที่รัดขอบนะครับแล้วก็มีน็อตยึดตรงนี้ก็ไขให้แน่นแล้วก็จุดไฟได้เลยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจุดเตากันนะครับก็เชื้อเพลิงของเราก็เหมือนเดิมนี่อย่างที่บอกไปเลย น้ำมันขี้โล้หรือน้ำมันเก่านั่นเองนะครับใครมีน้ำมันเครื่องที่ถ่ายจากมอไซค์หรือว่ารถยนต์เราก็เก็บไปใช้ประโยชน์ได้นะแล้วก็เศษผ้าเก่าๆนะครับยัดเศษผ้าเข้าไปในถาดแล้วก็น้ำมันขี้โล้ เทลงไปเลยนะครับเทแค่พอเปียกๆนะครับ ตามสูตรของเขาพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเติมนะครับ ให้มันเผาไหม้ก่อน ลมดูดขึ้นไปเองอัตโนมัติเลยนะครับดู อ่ะกล้องดูไฟเวลาเราแหย่ขึ้นไปเห็นไหม ไฟขึ้นไปอัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะกล้องดูด้านบนนะ นี่ ควันขึ้นแล้วนะครับเป็นควันบางๆควันจากเชื้อเพลิง อ่ะเดี๋ยวผมขอชะโงกดูหน่อย อ่ะไฟเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครึ่งถังแล้วตอนนี้ครึ่งถังแล้วสวยงามแล้วเดี๋ยวเรามารอดูเวลานะครับนานแค่ไหนจนกว่าเรียกว่าเชื้อเพลิงมันจะเผาไหม้ได้เองนะครับอ่ะครับตอนนี้ก็เรียกว่า เริ่มคลายแก๊สแล้วนะครับไม้ของเราเริ่มคลายแก๊สออกมาแล้วแล้วก็ผมทำตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับไปหาข้อมูลมาก็คือทำเป็นปล่องสวมนะครับบางคนก็ใช้ปี๊บ บางคนก็จะใช้เป็นท่อเหล็กนะครับผมใช้เป็นสังกะสีเก่าๆแล้วก็มาเจาะรูเอาก็คือไฟขึ้นมาด้านบนนะครับรูตรงนี้ก็จะมีอากาศเข้าไปพร้อมกับไฟอากาศก็จะส่งไฟลอยขึ้นให้สูงขึ้นไปแรงดูดก็จะมีมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็อ่ะมาแชร์เทคนิคกันนะครับก็ผมทดลองแล้วล่ะก็คือด้วยความดื้อรั้นของเรานะทีแรกเราเปิดช่องนี้นะครับซึ่ง ช่องมันกว้างเกินไปนะครับมันทำให้น้ำมันเนี่ยมันระเหยเร็วนะครับกว่าจะทำการให้ไม้มันคายแก๊สได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับจริงๆแล้วเขาก็ใช้แค่มีแผ่นมาปิดเอาไว้ผมก็ใช้แผ่นเหล็กนะครับมาปิดเอาไว้ให้เหลือ หนึ่งถึงสอง นิ้วหน้าเตาครับตามที่เขาทำกันแต่ด้วยความอยากทดลองของเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับก็น้ำมันหมดไปประมาณสองลิตรนะครับจริงๆแล้วเขาใช้กันประมาณหนึ่งลิตรประมาณนั้นนะครับแต่อย่างว่าเราอยากจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็สรุปก็เป็นอย่างที่เขาทำกันนะครับตอนนี้มันเริ่มคายแก๊สแล้วน้ำมันคายแก๊สแล้วนะครับผมก็ไม่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วนะครับถือว่าการเผาไหม้ก็สมบูรณ์แบบนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่จนกว่าเรียกว่าไฟจะหมดไปนะครับเมื่อแก๊สหมดก็คือเป็นถ่านเรียบร้อยไฟมอดไปเองถังเย็นเมื่อไหร่เราก็มาเปิดเตามาดูกันนะครับอ่ะอันนี้ปิดไว้เหมือนเดิม นี่ ฟังเสียงนะครับมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ ได้ยินไหมครับเรียกว่าเสียงดูดแบบแรงเลยนะครับแก๊สเรียกว่าคายเริ่มเต็มที่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ไม่มีควันด้วยกล้อง วายออกไปกว้างๆหน่อยให้เห็นชัดๆว่าควันมันไม่มีไปรบกวนคนอื่นจริงๆนะครับไม่มีเลยแล้วก็กล้องจะมองเห็นชัดหรือเปล่าดูไฟที่รูนะครับสังเกตไฟที่รูนะ อ่ะกล้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งรูข้างบน นี่ อ่ะเริ่มมีไฟติดที่รูนะครับการเผาไหม้ดีมากๆนะครับรอดูถ่านของเราครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าถ่านของเราจะเป็นยังไงนะครับก็ผมคาดเดาว่ามันอาจจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่เราเผาอยู่แล้วก็ตอนบ่ายๆเนี่ยฝนมันตกนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างในการเผาไอ้ถังไร้ควันเนี่ยในครั้งแรกนะครับมันอาจจะเป็นข้อมูลเป็นความรู้หลายๆคนที่คิดว่าอยากจะใช้ถังตัวนี้นะครับ ความร้อนนะครับข้างล่างไม่ค่อยร้อนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับฝนตกเมื่อวานแล้วเราก็เผากลางแจ้งไม่มีหลังคานะครับมันก็เลยไม่ได้ดูไฟไม่ได้ควบคุมไฟนะครับ เราทำฐานเตามา อย่างดีเซ็ตมาแล้ว โอ้โห เอาไส้เตาออกรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ถอดไส้ได้ เดี๋ยวเรามาเช็คกันปนมาข้างล่างไม่สุกจริงๆ อ่ะอย่างที่เห็นเลยนะครับมีแบบไม่สุกด้วยก็จะอยู่ก้นๆถังอย่างที่บอกเลยปัญหาของเรานะครับที่เจอก็คือเราไม่ได้มาดูไฟไม่ได้มาควบคุมไฟของมันเพราะว่าฝนมันตกนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยถือว่า work เลยนะครับอันนี้คือสุกแน่นอนนะครับรุ่นขนาดนี้อันนี้ก็พวกไม้ที่ยังไม่สุกก็เอาไว้เผารอบสองไปรวมกับไม้ชุดใหม่นะครับถือว่าโอเคเลยอ่ะทีนี้เรามาบอกปัญหาที่เราเจอนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในการเผาครั้งแรกของเราเชื้อเพลิงนะครับชนิดของผ้านะครับควรอย่างยิ่งเลยจะต้องใช้ผ้าที่หนาๆนะครับอย่างเช่นพวกเสื้อโปโลผ้ายีนหรือว่าเป็นผ้าขนหนู หนาๆแล้วก็ถุงมือที่เป็นถุงมือไหมพรมในงานช่างนะครับเสื้อยืดบางๆไม่ดีนะครับเพราะว่าครั้งแรกผมใช้เสื้อยืดบางๆพอไฟเผาไปแล้วมันกลายเป็นเชื้อเพลิงนิดเดียวเองแล้วก็เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่เราเลี้ยงไฟเอาไว้เนี่ยควรจะต้องมีกระปุกนะครับแล้วก็ทำเป็นก๊อกเล็กๆค่อยๆหยดไปนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำเป็นขวดน้ำมันเหมือนในคลิปที่เขาทำกันนะครับใช้มือเทเอาเลยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำมันแล้วก็ควบคุมไฟไม่คงที่ด้วยนะครับปัญหาที่เราเจอก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะสรุปว่าก็โอเคนะครับถังไร้ควันเจ้าตัวนี้นะครับรุ่นแบบถอดไส้ได้ถือว่าดีนะครับมันติดตรงที่เราไม่ได้มาดูมันตอนฝนตกแค่นั้นเองอ่ะเพื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายคนที่อยากจะเผาถ่านใช้เอง